วันนี้เขาใส่หมวกของชิมาโน่ด้วยนี่เป็น กระบี่มือหนึ่งเรื่องการตกชิงหลิวนะนี่โอ้โห ปลาอะไร ปลานิลเว้ย รู้สึกว่า ปลานิลเพื่อนปลานิล ว้าว
มันก็ ไม่ได้
ครับสวัสดีครับลุงเรสพายคันครับ วันนี้สะพายเป้ ไปกับคุณพีรวิทย์ครับ วันนี้จะไปไหนครับ
ตกปลา
นี่ไปกับคุณพีรวิทย์นะครับเราจะไปตกปลาแม่น้ำกันใช่ไหมครับ อุปกรณ์เราอยู่ในรถนะครับ วันนี้เราไปรถพ่วงกัน พร้อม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  ไปกันเลยนะครับติดตามรับชมนะครับไปกันสองพ่อลูกนี่เราก็จอดรถตรงป่าไผ่นี่นะ เนี่ยต้นไผ่เลยวันนี้เย็นดีล็อกก็ตรงนี้เลย เราก็ไปแล้วครับคุณพิรวิทย์ไปก่อนเลย วันนี้มากับลูกชายนะครับผม พาลูกชายมาด้วย ค่อยๆไปนะครับคุณพิรวิทย์ครับ นำไปก่อนแล้วครับ ค่อยๆไปเด้อทางลงอยู่ตรงนี้นะครับ เน้นปลอดภัย โอ้โห เมื่อก่อนผมนั่งกระตกอยู่ตรงนี้นะฮะข้างบนนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เห็นไหมฮะน้ำลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ ตอนนั้นก้อนหินสองก้อนนี้ที่ใหญ่ๆทางซ้ายทางขวาเนี่ยยังไม่โผล่เลยตอนนี้โผล่มาเต็มตัวแล้วนะ โผล่นี่สามารถขึ้นไปนั่งบนก้อนหินได้เลยนะเนี่ย ที่เป็นครับผม
พ่อ
ครับว่าไงครับ
โผล่มาด้วย
นะฮะ อ๋อมีตอโผล่ไปตรงนั้นด้วย เราก็นั่งตกกันตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผม โอ้เม็ดเริ่มมาแล้วนะครับ บรรยากาศอ่ะสองพ่อลูก ลุยกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพ่อเตรียมเก้าอี้พ่อก่อนเนาะ
ลงไปยืนเล่นกันหนึ่ง
เมื่อวานพ่อวางตรงไหนเนาะวางตรงนี้เนาะ
เย้ เย้
เบาๆเดี๋ยวปลาตกใจ เอาละมีอาการแล้ว
พ่ออยู่ที่ของ
<laughs> นี่ถือว่า โอ้โหนี่ ปลาอะไรเหย ปลาอะไรเหย
ปลาหู
ได้มาแล้วตัวแรก
พ่อปล่อย
มาได้เลยโอเคลุย เอาถือเบ็ดกันที่
โดนห้อยได้เจ็บ
เก็บกันดีๆมันเกี่ยวหน้าเกี่ยวตากันไม่ดี เอาดูเด้อใครจะได้ป้าก่อนเด้อเริ่มเนี่ยอากาศเริ่มเย็นแล้วนะร่มไม่ต้องใช้แล้วเนี่ย เริ่มเย็นนะเฟรม
โอ้โห ตะขอสีเหลืองตะขอนี่ตั้งนานเราใช้ที่ไรได้ปลาตลอด พ่อเตรียมกระชังไว้ด้วยนะ
หืม
มั่นใจมาก
เตรียมกระชังไว้ได้เหรอ เบ็ดยังไม่ทันได้ลงเลยให้เตรียมกระชังแล้วอ่ะ
มั่นใจเกินร้อยเขาเรียก
โอ้มั่นใจเกินร้อย
มันจะไม่ได้
ปักมั่นใจเกินร้อยนี่มั่นใจเกินร้อยลงไปก็ได้เลย
ยังไม่ทันได้ลงเลยพ่อขี้โกงอ่ะพ่อไม่นับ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 
เขาได้สองตัวละ ไม่นับไม่นับอ่ะ
พ่อปลานั้นพ่อไม่รู้จักชื่อ
เพราะจะไม่รู้จักชื่อจริงตัวนี้ สองตัวละโอ้
มันจะนับแต่ปลาที่พ่อรู้จักชื่อ
สองตัวแล้วนะ
ศูนย์
ศูนย์ ธรรมดาที่ไหนนะ โอ้สุดยอดไปเลย อีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวอ่ะ ติดต่อเลย
ติดอีกแล้วอ่ะ อะไรวะ
โดนนานากันลาหัวเจาะ
โอ้ขาดแล้วเว้ยคันนี้ขาดจริงนะเพื่อน พืดเลย โอ้โหไปทั้งชุดเลยครับพี่น้อง
โอ้ปลาหากิน เริ่มมีอาการแล้ว
โอ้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 ซัดซัดซัดโดนแล้วโอ้โห ปลาอะไร
ไม่รู้
ปลานิลเว้ย โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย นี่พิรวิทย์ได้ปลานิลนะครับโอ้โห
กล่องมองไม่เห็นหรอก พ่อส่งให้กล่อง
นี่ฮะปลานิลครับคุณพิรวิทย์ได้ปลานิลโอ้โหธรรมดาที่ไหนล่ะ
มาก
นี่คนนี้เขาชอบตกปลานิลนะครับอ่ะไป
โอ้โหได้หนึ่งตัวแล้ว
หนึ่งตัวละอ่ะ
พ่อได้กี่ตัวแล้วตอนนี้
ถือว่าเป็นศูนย์อยู่พ่ออ่ะ
ไม่พ่อเป็นหนึ่งละ
หนึ่งเหรอให้หนึ่งใช่ไหม
ตอนนั้นพ่อก็ตกได้หนึ่งไม่ใช่เหรอ ตัวสอง
หนึ่งอยู่หนึ่งอยู่
สอง
สองอ่ะสองอ่ะสองอ่ะ
ไม่หนึ่งเลยค่ะ
สองก็ได้อ่ะ
อ่านไม่ออกเดามั่วเลย ไม่งั้นก็ไม่เละ ก็กินไม่ได้ก็ไม่ได้
โอ้ ได้ปากกาครับปากกา
ปากกา
ปลาเพี้ยปลาเพี้ย
หมาอาจจะเห็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้นะครับ
นี่พลังงานบางอย่าง
ติดต่อ หมาเห็นตอนะครับหมาอยู่ไหนไม่รู้
อุ้ย
ตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่เว้ย
ต้องรอไม้ได้เลย ตัวนี้เดี๋ยวก็เลี้ยงไป มาดิมานี่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
ห้ามไปที่พ่อเด็ดขาด
ปลานิลเฟรมปลานิล ว้าว ได้ปลานิลเนอะ โอ้ โอ้ตายงงหัวโนมาแล้วมั้ง
อะไรอ่ะจะอยู่ยังไง
มันไม่วัดอ่ะ
โอ้ย ไม่ใช่ตัวเลยพ่อ ที่พ่อมีแต่ปลาขี้โกงอ่ะ
อยู่นี่มันอยู่ใกล้ๆกันแค่นี้เฟรม
โอ้โหปลาพ่อน่ะปลาเยอะของเราปลาน้อยมันเป็นอยู่ตรงกลางพอดีเลย มันอยู่ตรงชายแดนพอดีปลาเลยไม่เข้ามาหา
ได้อีกคนละหนึ่งเหยื่อเนอะ รับเพื่อนเทียบติดตามรับชมช่องของ พงเฟรม Channel ด้วยนะฮะบรรยากาศที่พาพงเฟรม Channel มา แบบฝืนใจมาด้วยแหละ ไม่เคยอยากมาเท่าไหร่หรอก
พ่อ
ครับ
ทำไมตลิ่งตรงนี้มันดูชันๆอ่ะ
เอาเขาเรียกตลิ่งชันไงเฟรม
ไม่ใช่พ่อปกติมันต้องเอียงไปตรงทำไมอันนี้มันเอียงแต่อันนี้ก็ตั้งเอียงไปอีกทีนึงอ่ะ ฮะ
ไม่รู้ดิ
เอียงแล้วก็เลื่อนแล้วก็เอียงอีกที ฮะ
ไม่รู้ดิ
ทำไมตรงนี้มันเอียงอย่างเดียว เอียงอยู่กับองศา ขนของที่เป็นหินก่อนนะพ่อ
เดี๋ยวรอพ่อด้วยเผื่อเจออะไรกลางทางจะได้ช่วยกัน
เอาไม้ไปทุบเลยพ่อใจโจรอ่ะ
ไม่ต้องทำตัวเก่งมากลูก คนเก่งไม่มีในโลกลูก
พ่อ พ่อเคยนั่งตกตรงนี้ไหม
ที่ไหนลูก
ตรงเนี้ยที่เราดู
พี่เฟรมมาล้างมือหรือยัง
ยัง
มาล้างมือด้วย
โอ๊ยโอ๊ยพ่อช่วยรอก่อนนะ เวลาลงก็ลงยากยากทำไมเวลาขึ้นมัน ง่ายง่าย พ่อเวลาขึ้นง่ายลงพ่อ พ่อถ่ายคลิปอยู่ไหม
ถ่ายอยู่ลูก
นี่แหละปล่อยเลย ต้องจับแล้วเป็นตกถ้าพ่อจับไปเป็นตก
ก็กลับแล้วนะครับผม <laughs> ก็ได้กันอย่างเท่าไหร่สนุกไหม เป็นได้กี่ตัวครับ ได้หนึ่งตัว คุณพ่อได้กี่ตัวครับ <laughs> วันนี้ใครเป็นคนชนะวันนี้ใครชนะ
พ่อ
จะมีการมาแก้มือไหม
ไม่
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาแก้มือกันใหม่นะครับวันนี้ พี่เฟรมไม่พร้อมนะพี่เฟรมนี่มีปัญหาเรื่องอุปกรณ์ตกปลาเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการเซตกันใหม่แล้วก็มาตกกันใหม่เนาะ ฝากช่องลุงเลสะพายคันเอ้ยไม่ใช่สิ ฟังช่องอะไรนะ ช่องอะไรนะครับ
ฟอฟันเยอะสุด
ดีๆช่องอะไรนะของ
ฟอฟันนำ
ช่องฟงเฟรมนะฮะฟงเฟรมหันหน้ามาหน่อยเขาจะได้จำหน้าได้ครับฟงเฟรม Channel ของเล่นนะครับนี่เจ้าของช่องนะครับ ติดตามรับชมความบันเทิงนะเดี๋ยวฟงเฟรมจะพาไป ตกปลาที่ไหนกันอีกนะครับนี่วันนี้เขาใส่หมวกของชิมาโน่ด้วยนี่เป็น กระบี่มือหนึ่งเรื่องการตกชิงหลิวนะนี่ ในอนาคตนี่โอเคครับ บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับยังเฟรม สวัสดีครับยังสวัสดีครับท่านเพื่อนๆยัง ครับ